คิดมากนอนไม่หลับ ยิ่งคิดมากก็ยิ่งเครียด ก็ยิ่งทำให้นอนไม่หลับเข้าไปอีก แบบนี้ถ้าคุณมีแอร์บ้านที่ดีและใช้ถูกวิธีมันสามารถช่วยคุณได้นะครับ สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมและก็ทีมงาน Airservice กันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้นะครับสำหรับใครที่เป็นโรคนอนไม่หลับนอนหลับยากมากๆ ต้องดูคลิปนี้เลยนะครับ มันจะช่วยคุณได้มากๆเลยนะสำหรับโรคนอนไม่หลับอะเอาจริงๆแล้วผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นโรคนอนไม่หลับ หรือว่าสถานการณ์ของที่เกิดขึ้นณปัจจุบันเนี่ยมันทำให้เรานอนไม่หลับกันแน่ เพราะไม่ว่าจะต้องหาเงินจะต้องหางาน ทุกอย่างมันรัดตัวเหลือเกินครับด้วยเศรษฐกิจที่มันไม่ดีแบบนี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ มันทำให้เรานอนไม่หลับได้นะครับ เพราะว่าไหนจะค่าใช้จ่ายที่มันต้องเพิ่มพูนเข้ามา ไหนที่จะต้องมีค่าเลี้ยงดู ค่าครองชีพ นู่นนี่นั่นที่มันประโคมเข้ามา แต่เงินที่ได้มาเนี่ยมันน้อยเหลือเกิน มันทำให้เรายิ่งเครียด พอมันเครียดมันคิดมาก มันก็เลยนอนไม่หลับ ปัญหาแบบนี้เนี่ย พอมันยิ่งเกิดขึ้น พอยิ่งคุณนอนไม่หลับ สิ่งที่มันจะต้องตามมา หลังจากที่คุณนอนไม่หลับจะเกิดอะไรขึ้นครับ ใช่ครับ มันจะทำให้พรุ่งนี้คุณจะไม่มีสมาธิ ใช่ไหม คุณจะทำอะไรแล้วรู้สึกว่า มันรู้สึกงุนง่านนู่นนี่นั่นไปหมดเลย ยิ่งคุณไม่มีสมาธิ งานที่คุณทำมันก็ไม่มีประสิทธิภาพ หรือผลงานมันออกมาไม่ดีนั่นเอง นั่นเป็นเพราะอะไรครับ ก็เพราะว่าคุณนอนไม่เพียงพอถูกปะ และนอกจากจะทำให้คุณไม่มีสมาธิแล้ว อารมณ์คุณจะแปรปรวนด้วย เคยสังเกตปะครับ เวลาที่คุณนอนไม่พอ แล้วเวลาใครมาพูดอะไรใส่หูคุณนิดนึงอ่ะ คุณจะรู้สึกว่าไม่พอใจ จะหงุดหงิด จะโวยวาย ในอารมณ์ที่แบบว่าเราอยู่ในที่ทำงานแล้ว เรานอนไม่พอ เราง่วงนอนมาก แล้วมีคนมาพูดสะกิดหูเรานิดเดียวเนี่ย จริงๆถ้าเรานอนพออาจจะไม่รู้สึกอะไร แต่พอเรานอนไม่พอเนี่ย พอมีใครมาพูดสะกิดหูไม่ถูกหูสักนิดนึงเนี่ย อารมณ์คุณจะแปรปรวน จะโมโห จะหงุดหงิดขึ้นมาทันที นี่ก็คือสาเหตุที่คุณนอนไม่พอเช่นกัน และจากการที่คุณนอนไม่พอเนี่ย มันทำให้สุขภาพคุณก็เสื่อมลงไปด้วย เพราะว่าคุณต้องใช้พลังงานในการคิดที่มากขึ้น ใช้พละกำลังในการที่คุณจะต้องต่อสู้กับโรคความง่วงของคุณมากขึ้น มันอาจจะส่งผลให้สมองคุณใช้งานหนักมากยิ่งขึ้น พอสมองใช้งานหนักมากยิ่งขึ้นจะเกิดอะไรครับ โอกาสเป็นโรคซึมเศร้าก็มี โรควิตกกังวลก็มา หรือไบโพล่าก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ หรือจะเป็นโรคอัลไซเมอร์ หรือโรคความจำเสื่อมก็สามารถเกิดขึ้นได้ ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากการที่คุณนอนไม่เพียงพอทั้งหมดทั้งมวลเลย วิธีการในการแก้การนอนไม่หลับ มันอยู่ที่คน ผมไม่สามารถบอกทุกคนได้นะ เพราะว่าแต่ละคนเจอปัญหาไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะเจอเรื่องนี้ทำให้นอนไม่หลับ บางคนอาจจะเจอปัญหาเจ้านายด่าทำให้นอนไม่หลับ บางคนอาจจะเจอเรื่องเศรษฐกิจทำให้นอนไม่หลับ ปากท้องไม่มีเงินมากพอทำให้นอนไม่หลับ นี่ก็คือปัญหาหลายๆอย่างที่ทำให้นอนไม่หลับ แต่วันนี้เนี่ยไอ้เรื่องอื่นผมอาจจะช่วยคุณไม่ได้นะแต่ถ้าสมมุติว่าอะไรที่จะช่วยให้คุณนอนหลับง่ายขึ้นอันนี้ทาง Airservice มีเคล็ดลับมาแนะนำมาบอกต่อบอกสิ่งดีๆให้ทุกคนนะครับสำหรับถ้าสมมุติว่าบ้านคุณมีแอร์บ้านอยู่แล้วคุณนอนไม่หลับคุณทำทุกวิถีทางแล้วไม่ว่าคุณจะกินอิ่มพยายามจะดูทีวีพยายามจะเปิดหนังการ์ตูน หนังตลกซีรีส์เกาหลีอะไรก็ตามเพื่อให้คุณนอนหลับง่ายยิ่งขึ้นคุณทำมาหมดแล้วเนี่ยแต่ถ้า อากาศในห้องนอนของคุณมันไม่เอื้ออำนวยบางทีมันก็นอนยากอยู่เหมือนกันนะอันนี้ผมก็เป็นนะครับพยายามทำทุกอย่างแล้วก็จริงแต่เปิดแอร์ผิด โหมด เย็นเกินไป สกปรกหายใจไม่สะดวกนี่ก็ทำให้เรานอนไม่หลับได้เช่นกันเพราะฉะนั้นการใช้แอร์บ้านมันจะช่วยให้คุณนอนหลับได้มากยิ่งขึ้นถ้าข้อแรกเลยนะครับแอร์ของคุณต้องอยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมสำหรับที่ผมพูดถึงนี่คือน่าจะอยู่ประมาณ 24 ถึง 26 27 องศาประมาณนี้ไม่ควรให้มันต่ำกว่านี้สำหรับคนที่เป็นโรคนอนไม่หลับนะครับผมว่าการเปิดแอร์ที่รู้สึกว่านอนแล้วมันสบายไม่ต้องหนาวเกินจนต้องห่มผ้า หรือไม่เปิดแอร์เลยทำให้มันตัวเหนียวนอนไม่หลับอันนี้ก็ไม่น่าใช่เพราะฉะนั้นการเปิดแอร์ในอุณหภูมิที่เหมาะสม อาจจะห่มผ้าตอนกลางคืนบางๆหรืออาจจะไม่ต้องห่มผ้าเลยก็ได้อาจจะใส่ถุงเท้านอนเอาใส่เสื้อแขนยาวนอนเอาก็สามารถช่วยคุณนอนหลับได้มากยิ่งขึ้นหรือ 2 อย่าปรับแอร์ให้มันมาโดนตัวโดยตรงนะครับถ้าเป็นไปได้ผมแนะนำว่าถ้ามันจะมีโอกาสโดนตัวโดยตรง ถ้าคุณอยากจะให้มันไม่โดนตัวเลยเนี่ย มันจะมีแอร์บางยี่ห้อบางรุ่นที่มันสามารถปรับแอร์ให้มันไม่โดนตัวได้หรือใครที่ใช้แอร์อยู่แล้วเดิมเนี่ยแล้วอยากจะปรับแอร์ให้มันไม่โดนตัวเนี่ยอาจจะเปลี่ยนเป็นแบบ auto swing ก็ได้นะครับให้มันปรับขึ้นปรับลงนะครับหรือถ้าเป็นพัดลมก็คือส่ายซ้ายส่ายขวานั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นปรับสวิงขึ้นลงหรือถ้าคุณสามารถสวิงได้4ทิศทางมันยิ่งดีใหญ่เลยสวิงขึ้นลงได้ซ้ายขวาได้ให้มันไม่โดนที่ตัวเราโดยตรงอันนี้ก็ช่วยให้คุณนอนหลับได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับหรือเวลาคุณนอนแล้วรู้สึกว่ามันงุ่นง่านหงุดหงิดนอนไม่สบายตัวอากาศมันหายใจไม่ค่อยโอเคเลยคุณอาจจะลองเอาแผ่นกรองแผ่นฟิลเตอร์ออกมาล้างทำความสะอาดก็ช่วยได้นะเพราะไอ้พวกฝุ่นพวกนี้เนี่ยถ้ามันเกาะอยู่เยอะๆเนี่ยเวลา ลมที่มันออกมาเนี่ยมันก็เอาพวกอากาศที่มันไม่สะอาดออกมาด้วยบางทีเรานอนอาจจะคันจมูกอาจจะหงุดหงิดอะไรก็หงุดหงิดไปหมดเลยเพราะจังหวะที่มันนอนไม่หลับนอนไม่พอเนี่ยอะไรมันก็หงุดหงิดง่ายไปหมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราได้ทำอะไรแบบนี้ให้มันคลีนให้มันสะอาดผมว่ามันก็น่าจะช่วยคุณนอนหลับได้ง่ายมากยิ่งขึ้นหรือยิ่งกว่านั้นถ้าล้างทำความสะอาดแผ่นฟิลเตอร์แผ่นกรองแล้วมันยังไม่โอเคอีก ผมแนะนำให้เรียกช่างมาล้างแอร์ดูสักทีดีกว่านะครับให้แอร์มันเย็นสดชื่นเพราะเวลาล้างแอร์ใหม่ๆเนี่ยแอร์มันจะแบบว่ามีความสดชื่นของอากาศที่บริสุทธิ์มากๆมันอาจจะทำให้คุณหลับสบายมากยิ่งขึ้นผมว่าจริงๆแล้วแอร์อันสุดท้ายมันควรจะมาเป็นอย่างแรกเลยด้วยซ้ำนะแต่ไม่เป็นไรลองทีละวิธีผมว่าวิธีที่ผมบอกเนี่ยน่าจะช่วยคุณนอนหลับง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับและหลังจากที่เราล้างแอร์ทำความสะอาดอากาศบริสุทธิ์เรียบร้อยแล้วเนี่ยไอตัวเครื่องเนี่ยมันก็จะทำงานเงียบลงพอมันเงียบลงเนี่ยมันก็จะทำให้คุณน่ะ นอนหลับผ่อนคลายได้สบายมากยิ่งขึ้นไม่มีเสียงแอร์ไม่มีเสียงอะไรมารบกวนคุณก็จะนอนหลับสบายได้มากยิ่งขึ้นอันนี้สำหรับคนที่มีแอร์อยู่แล้วแล้วอยากจะทำให้ตัวเองนอนง่ายขึ้นแอร์บ้านเปิดแอร์ช่วยได้แต่สำหรับใครที่ยังไม่มีแอร์นะครับและอยากจะได้แอร์ที่มันจะช่วยคุณนอนหลับได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะผมขอแนะนำเป็นฟีเจอร์แล้วกันนะผมไม่ขอบอกเป็นยี่ห้อหรือเป็นรุ่นนะครับผมขอบอกเป็นฟีเจอร์ที่มันควรจะต้องมีในเครื่องแอร์แล้วกันนะว่าเครื่องไหนฟีเจอร์อะไรที่จะทำให้คุณนอนหลับได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะอย่างแรกเลยคือถ้าคุณมีแบบ sleep mode มันจะมีฟีเจอร์ sleep mode ไอฟีเจอร์นี้มันจะช่วยให้คุณนอนหลับง่ายมากยิ่งขึ้นพอตอนกลางคืนมันจะปรับอุณหภูมิให้คุณเองทำให้คุณนอนหลับสบายอันนี้ก็สำคัญ หรือจะเป็นแบบมีฟอกอากาศไอตัวระบบฟอกอากาศเดี๋ยวนี้แทบจะทุกยี่ห้อมีระบบฟอกอากาศให้ทั้งนั้นแล้วนะครับก็ลองหาดูมีฟอกอากาศด้วยก็ช่วยให้อากาศบริสุทธิ์คุณก็จะนอนหลับสบายมากยิ่งขึ้น หรือมีสวิง4ทิศทางเอาแบบที่เป็นสวิง4ทิศทางเลยในกรณีที่แอร์ของเราเนี่ยมันไม่มีทางเลี่ยงให้มันไม่โดนตัวแล้วเนี่ยมันจำเป็นจะต้องโดนอยู่แล้วพยายามจะเลี่ยงให้มากที่สุดแล้วเนี่ยเป็นสวิง4ทิศทางให้มันขึ้นลงซ้ายขวาถ้ามันสวิงได้4ทิศทางด้วยมันจะช่วยให้ตัวแอร์ไม่โดนตัวคุณทำให้เวลาคุณนอนคุณก็จะนอนหลับสบายมากยิ่งขึ้น หรือบางรุ่นก็จะมีระบบที่เขาเรียกว่าส่งลมเลียบเพดานให้มันไม่โดนตัวให้มันไปโดนที่อื่นเลยแล้วก็ให้มีแต่ไอเย็นลงมาอันนี้เป็นโหมดที่ช่วยคุณนอนหลับได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยและหรืออันนี้ผมแถมให้แล้วกันนะถ้าสมมติว่าคุณมีระบบสั่งงานผ่านมือถือได้ด้วยเนี่ยสมมุติว่าเวลาคุณยังไม่ได้เข้าบ้านหรือว่าคุณอยู่ห้องรับแขกและคุณอยากจะนอนห้องนอนเนี่ยบางทีต้องไปเปิดแอร์ห้องนอนแล้วคุณก็ต้องมานั่งรอให้มันเย็นใช่ไหมถ้าคุณมีระบบสั่งงานผ่านมือถือคุณสามารถสั่งงานผ่านมือถือให้มันเปิดแอร์ก่อนสัก10นาทีหรือ15นาที ให้มันเย็นฉ่ำๆตามที่เราต้องการเลยแล้วพอเราเข้าไปปุ๊บอากาศมันน่านอนเราไม่ต้องมานั่งปรับแอร์ให้มันหงุดหงิดงุ่นง่านพอมันยิ่งหงุดหงิดเดี๋ยวก็จะมานั่งคิดมากการง่วงนอนที่มันควรจะง่วงเนี่ยมันก็กลายเป็นตื่นถูกปะเพราะฉะนั้นถ้าเราเปิดแอร์ก่อนแล้วเข้ามาในอากาศที่มันเย็นๆเลยมาถึงปุ๊บเปิดผ้าห่มนอนปึ้งหลับปิดไฟหลับสบายอันนี้ก็ช่วยคุณได้นะครับไอ้หลักๆฟีเจอร์เนี่ยผมว่าประมาณนี้เนี่ยมันจะสามารถช่วยคุณนอนหลับได้มากยิ่งขึ้นนะอ่ะและอีกอย่างหนึ่ง เอาแบบที่คอยล์ร้อนมันทำงานเงียบๆด้วยยิ่งคอยล์ร้อนทำงานเงียบๆแอร์ทำงานเงียบๆเวลาคุณนอนต่อให้คุณเครียดมากแค่ไหนจะคิดมากจะวิตกอะไรมากแค่ไหนผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าแอร์บ้านเนี่ยถ้าคุณเปิดถูกหรือคุณได้แอร์บ้านที่มีประสิทธิภาพที่ดีมันจะช่วยคุณนอนหลับได้สบายและช่วยคุณไม่หงุดหงิดงุนง่านในตอนเช้าได้มากยิ่งขึ้นก็สำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมนะครับ Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้นำเสนอสาระดีๆแบบนี้ให้ทุกคนต่อไปนะครับแล้วก็ถ้าอยากจะสนับสนุนเพิ่มเติมนะครับเข้าไปกด Super Thanks ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและหรือใครที่อยากจะช่วยสนับสนุนมากกว่านั้นผมมีเสื้อมาจำหน่ายด้วยนะนั่นก็คือเสื้อ Airservice นะครับสำหรับเสื้อ Airservice นะตัวนี้เลยนะครับด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีคำโลโก้คำว่า Airservice นะครับ แล้วด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ ด้านข้างมีคำว่า Thailand อีกฝั่งนึงเป็นคำว่า Airtime นั่นคือชื่อรายการของเรานั่นเองนะครับตัวละ290 บาทเท่านั้นสามารถสั่งซื้อได้นะครับที่ @airservice ไทยที่ผมขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับก็สามารถช่วยสนับสนุนเป็นแรงใจให้เราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ด้วยนะและสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะได้แอร์ที่มีฟีเจอร์แบบนี้แต่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรคุณก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยที่ Line @airservice ไทยตรงนี้เช่นกันนะครับหรือผมจะทิ้งลิงก์ในการติดต่อไว้ใต้คลิปนี้หรือถ้าใครรู้สึกว่าโอ๊ยไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันหาข้อมูลเพิ่มเติมเองไป Google ไปท่องโลกอินเทอร์เน็ตได้เลยไม่มีปัญหาเลยนะครับแต่ถ้าสมมติว่าใครขี้เกียจก็มาที่ Line @airservice ไทยมาสอบถามเราได้เดี๋ยวผมจะพยายามถามคุณว่าสิ่งที่คุณต้องการคืออะไรและค่อยๆหาแอร์ที่ถูกกับตัวคุณให้มันเหมาะสมกับตัวคุณดีไหมและใครที่มีแอร์อยู่แล้วและอยากจะล้างแอร์อยากจะให้มันสะอาดบริสุทธิ์สดชื่นล้างทำความสะอาดให้อยู่ใน แอร์ที่เหมาะสมในการใช้งานมากที่สุดเนี่ยคุณอยู่กรุงเทพแถวเขตลาดพร้าวและละแวกใกล้เคียงคุณสามารถไปใช้บริการร้านนี้ได้นะครับ SJ Air นี่เบอร์ติดต่อขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะ 0877072257 สามารถโทรไปสอบถามบริการติดต่อขอล้างแอร์อันนี้เขาดูแลครบวงจรเลยนะครับไม่ว่าแอร์คุณจะเป็นอะไรแต่ต้องอยู่เขตลาดพร้าวและอยู่ใกล้หน่อยนะไกลกว่านั้นเขาอาจจะไม่ให้บริการนะครับเพราะว่าแค่เขตลาดพร้าวเขาบอกว่าก็ทำไม่ไหวแล้วอ่ะก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับแล้วคลิปต่อไปผมจะหาสาระอะไรดีๆมาบอกทุกๆคนอีกทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วย Subscribe อย่าลืมนะกระทืบไลค์ให้ด้วยยิ่งดีจะมีสาระดีๆให้คุณเสมอๆแน่นอนและเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ไปนอนดีกว่าครับ
สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะสนับสนุนช่อง Airservice ให้มีคลิปดีๆแบบนี้ เรามีสินค้าคอลเลกชันเก๋ๆให้ได้มาช็อปกัน ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืด ผ้าห่ม ผ้าพันคอ ออกแบบโดยทีมงานช่อง Airservice ไปช็อปกันได้แล้ววันนี้ที่ shopthe.co/airservice หรือกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ